ก็จะมาตามใจปูหนึ่งวัน
เพราะอะไรคะ
วันเกิดปู่ป๊อก
นี่ Happy Birthday ยัง
ยังไม่เอาอันนี้เพชร
อ้าว
Nangnaen Channel
ไม่มีใครสบายเท่านี้แล้ว พ่อแม่เขาก็นอนหลับอย่างสบาย แต่ดูลูกเขาสินี่ควานช้างนะคะ อยู่กับช้าง
รับเงิน
ควานช้าง
QR
ควานช้างนอนเลี้ยงช้างอยู่ค่ะ ควานช้างนอนเลี้ยงช้างอยู่ค่ะ สบายใจ นอนกินกันเลยค่ะ นอนปรึกษาแล้วกันสองคนอะ ดูผู้หญิงเหรอ ชุดว่ายน้ำเหรอ
ดูต้มข่าไก่กันว่าใส่อะไรมั่ง
เป็นไงบ้าง
เครียดบอกโกงกลับมาปวดหัวกินแต่ยาพารา
มาด้า
ไอ้เหี้ย
มันดึงเราไว้ไง
แล้วอ่ะ
โอ้ยบ้านเขาไม่ตกมา
ตี 5ป่ะ ตี 5เสร็จแล้วเราออกไปเลย
กูต้องเอาไอ้ลงคันนั้น
ถ่ายมันเฉย
หมดค่ะ
ๆเฮ้ยอย่าเพิ่งหลับนะ มันอ่อนจะตายอันเนี้ยเอามานี่ ไอ้นาที นั่งดินั่ง
ลองด้วยดิ
อมน้ำแข็ง
Happy birthday Happy birthday
ความ
โตแล้วเป่าเค้กกันหรอวะ
อีกรอบนึง
อีกรอบนึง
อ๋อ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 
อ้าว
เขิน
อ่ะมาด้าต้องเป่าหรือใครเป่า
มาด้า
เย้
เขาอวยพรอยู่ เฮ้ยยุงกัดหน้าป่ะอยากตบวะ หอมแก้มด้วย หอมแก้ม
ให้ปู่อยู่เห็นกระดูกไอ้เหี้ยปู่ตายอะเหรอ เก็บกระดูกปู่
หอมแก้มด้วย
เย้หอมปู่ด้วย เย้
ไม่ไหวว่ะพ่อลูกแม่งพ่อลูกเนี่ยไม่ไหวมึงดูดิมึงดูดินะอ่ะดูดิดูดิเหมือนกันเลยเฮียจะกะว่ะ
เอาให้มึงมาใจแบบแบกเลย
โอ้โห
น้อยใจนะเนี่ย